สวัสดีคุณครูทุกท่านครับ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะมาลองเชื่อมโยงในแต่ละหน้าจอของ powerpoint นะครับ แล้วก็ทำการล็อกหน้าจอโดยที่ผู้เรียนจะเลื่อนนะครับหรือว่ากดถัดไปได้เฉพาะปุ่มที่คุณครูกำหนดเท่านั้นนะครับ ผู้เรียนหรือว่านักเรียนจะไม่สามารถเลื่อนกดเมาส์กดคีย์บอร์ดนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ ถ้าผู้เรียนต้องการจะเลื่อนหน้านะครับหรือว่าหน้าถัดไปก่อนหน้านะครับผู้เรียนจะต้องกดตามปุ่มที่คุณครูได้ออกแบบไว้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำกันดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับสไลด์ใน powerpoint อ่าอันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวอย่างมี หก สไลด์นะครับ ผมก็ทำปุ่มมาครับ นี่จะเป็นปุ่ม next เนาะเหมือนเราทำ CAI ใช่ไหมครับ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน บทเรียนมัลติมีเดียนะ บทเรียนมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้นะครับ ก็มีปุ่มที่จะให้ผู้เรียนเขากดถัดไปนะครับ พอได้ปุ่มมาปุ๊บนะครับทำการเชื่อมโยงนะครับกดปุ่มนี้นะครับ อันนี้อยู่สไลด์ที่ หนึ่ง ถ้าสมมติว่ากดปุ่มนี้นะครับจะให้ไปสไลด์ที่สองนะครับที่จริงมันทำได้หลายวิธีนะวิธีหนึ่งก็คือกดคลิกขวานะครับลิงก์เนาะลิงก์เสร็จปุ๊บนะครับ คุณครูเลือกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกสไลด์ที่สอง นะครับกดปุ่มนี้จะมาสไลด์ที่สองละเรามาทำสไลด์ที่ สอง ต่อครับ กดปุ่มนี้จะไป ลิงก์ next เนาะ next slide ก็ได้ครับ next นะครับ อันนี้ก่อนหน้านะครับ หรือคุณครูจะเอาเป็นในแต่ละสไลด์ก็ได้นะครับ อันนี้ผมเอาเป็นก่อนหน้า นะครับ อันนี้เป็นหน้า home นะครับลิงก์ หน้า home หน้า home อ่ะ first โอเค แล้วผมก็ก๊อปสามไอคอนนี้ไปใส่ทุกสไลด์ครับ เดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อาจจะยังไม่สวยงาม สุดท้ายละ next ไม่มีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกหน้านะครับที่คุณครูได้นำปุ่มมาใส่ก็จะมีปุ่มมาละทีนี้ลอง play ครับ นี่ก็จะไป นะครับก็ไปย้อนกลับมา ปุ่ม home นะครับ ทีนี้นะครับถ้าคุณครูกดคีย์บอร์ดกดเมาส์เนี่ย มันก็จะสามารถเลื่อนได้ แต่ทีนี้ถ้าเราจะทำการล็อกหน้านะครับ โดยที่แบบผู้เรียนเข้ามาเรียนเสร็จปุ๊บเนาะผู้เรียนก็ต้องกดปุ่ม next นะครับ กดปุ่มตัวนี้เนาะกดปุ่มตัวนี้ถึงจะเลื่อนหน้าได้นะครับ คุณครูไปที่ slide show นะครับ slide show นะครับ แล้วก็เลือกที่ Set up slide show นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลือก browse at kiosk นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ คุณครูลองเล่นอีกครั้งหนึ่งครับ slide show นะครับถ้าเอาเมาส์ไปคลิกที่อื่นจะไม่เลื่อนแล้วครับเมาส์คลิกที่อื่นไม่เลื่อนต้องคลิกตรงนี้ถึงจะเลื่อนนี่ครับ คีย์บอร์ดคลิกที่อื่นก็ไม่เลื่อนนะครับ เมาส์คลิกก็ไม่เลื่อนต้องเลื่อนต้องคลิกเฉพาะปุ่มที่คุณครูได้ทำการลิงก์ไว้นะครับ อันนี้ก็ได้แล้วครับ สรุปคุณครูทำปุ่มขึ้นมาก่อนเนาะปุ่มตรงนี้คุณครูจะ ไปหาเป็นไฟล์ภาพมาจากตรงไหนก็ได้ หรือว่าเป็นรูปทรงเป็นอะไรต่างๆก็ได้นะครับเสร็จแล้วทำการเชื่อมเชื่อมลิงก์นะครับกดปุ่มนี้นะครับคุณครูจะ edit ก็ได้นะครับจะเอาเป็นสไลด์สองสไลด์สาม สี่ ห้าก็ได้ หรือว่าสไลด์ถัดไปสไลด์ก่อนหน้านะครับแล้วก็สไลด์แรกแบบนี้ก็ได้ นะครับแล้ว copy ปุ่มเอาไปวางไว้ทุกหน้านะครับในบทเรียนของคุณครู เสร็จแล้วไปที่ไหนครับ ไปที่ Slide Show นะครับ Set up Slide Show นะครับเลือก Mouse at a kiosk ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการล็อกหน้าจอเพื่อให้ผู้เรียนเขากดปุ่มตามที่คุณครูได้เชื่อมโยงไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คุณครูสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน บทเรียนมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้นะครับ บทเรียนมัลติมีเดียต่างๆ ที่ทำใน powerpoint นะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ